นั่งลงอ่ะย่อ โคตรเจ็บเลย
ไม่ได้ซื้อนมเปรี้ยวมาให้เหรอ
นี่
ถ้าเกิดครูตาบอกว่าเอากบมาตีปากนี่พอเห็นกบเขาก็วิ่งเลยนะ
กลัววะ
กูก็ ย้านคือกันกบ
ขนาดคางคกในห้องน้ำเขายังวิ่งเลย
เดี๋ยวส่งพี่ให้พี่ในไลน์นะ
โอเค
ได้ <laughs> ไปแล้ว1 นาที
ครูตายังไม่คืนเงินเลย
กี่บาท
60บะ
ใช่ใช่ใช่
40บะ
สี่สิบสี่สิบ
จะไปหาหวานใจก่อนนะอยู่ตรงนี้แหละ
สี่สิบ
เด็ก
เออเอาเราไปอยู่ซิเลบานี่
ๆนั่นไง
แพ้นะ ไปเลยนะ
พี่เพิ่งไปดีออกก่อน
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน <laughs> ค่อยๆซ้อมเอา <laughs> ดึงดึงดึงไปข้างหลัง ดึงขาขึ้นไปข้างหลัง เออ นะครับ challenge 13K นะครับ ไม่สน pace ไม่สนเวลานะครับ เดินได้พักได้หยุดได้นะครับ แต่ต้องให้ถึง 13 13 ยัง
97
97 แล้วนะครับ 12.97 นะครับ นี่คือ PB 13K ครั้งแรกนะครับ แม่นฮอตแล้วบ่นะ
99
99 แล้วนะครับ
3
13 กดเลย กดหยุดเลย ไหนเวลา
โอ้ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเท่าไหร่
24
2 ชั่วโมง 24ไหน 2 ชั่วโมง 24 นะครับ 13K save เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดผิดปุ่ม โอเค save ก่อน
โอ้ เจ็บเส้นเลย
<laughs> เจ็บเส้นเลยเอ๊ะเจ็บตรงไหนเนี่ย ชี้ดิ หน้าแข้งเหรอ
ข้างหลัง
กล้ามขา อ่ะ ไป ยืดเหยียด ล้างน้ำก่อน เอาน้ำเย็นนี่ เต็มที่
เอ็มเหรอ แล้วกัน
วอร์มเลยสะวอร์ม ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเลยสะ